สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผม ครับตอนนี้บ่าวเฒ่าอยู่หน้าบ้านแม่เพชรครับ พาท่านผู้ชมครับมารับชมนะครับเนาะกับโค้งสุดท้ายครับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 แม่เพชรจะเน้นจะฟันจะย้ำตัวใดพี่น้อง เขามารับชมนะครับเนาะครับนำกันครับเอาตอนนี้แม่เพชรกำลังเห็นอย่างเนาะครับพี่น้อง
กำลังสิเตรียมตัวไปหา
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
กำลังสิเตรียมตัว กำลังสวัสดีค่ะกำลังสิเตรียมตัวไปหาล่าที่กันล่ะนี่
ฮาล่าพ่อแม่
ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เพชร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คันออกคือเก่ามันบ่ยากกันนอกจากมันบ่ออกก็ยังว่าเลขนี่มันบ่ได้ยากจักเม็ดคันมันออกคือเก่า
อ่า ครับ ครับ ไกลมือแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
ครับเอางวดงวดนี้ก็ได้แล้วมันบ่แม่
บ่ยากเด้ ได้แล้วจักสิออกให้บ่ก็ยังว่า
ครับผมครับ
เลขมันบ่ยากเห็นบ่เลขออก07นี่
ครับ
ตั้งไว้เลยนี่ตั้ง 07นี่เอา10บวกได้17นี่
อืม ครับ
บาทนี่อันบาทนี่07นั่นตั้งไว้ก็ได้98กับ97บาทนี่
ครับ
ขานี่ได้17กับ16 ขานี่ได้97กับ98เด้แม่เพชรเก่งบาท
ครับ ครับ
ค่ะ
นี่ขานี่มันบ่ออกจักเทื่อก็เลยบ่ปล่อยก็มาปล่อยขานี้
ครับผม
ค่ะ
เออเห็นว่าที่พวกเจ้ามาเอานั่น
อ่า
ค่ะ
เออขานี่มันบ่เคยออกก็เลยบ่ไปปล่อยขาใดนี่ขา17อ๋ออันนี้ขาสูตรง่อยหัว
ครับ อืม สุดง่อยหัว
เออเข้าใจแล้ว
ครับผม
อันนี้สูตรง่อยหัว07เป็น
ครับ
ค่ะ
16สูตรง่อยหัวอันสูตรบวก10เป็น17ข่อยก็เลยได้16 17เมื่อนั้น
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าข่อยบ่ปล่อยสูตรนี้เพราะว่าเลขมันมาขาทั้งใต้ข่อยเลยปล่อย97 98
อ่า ครับผม
ค่ะ
ตามที่จริงข่อยคันข่อยบ่กักเลขข่อยสิ97 98 17 16โอ้ยข่อยก็ดังแล้ว
ครับ
<laughs> 7บวกก็ได้27อันนี้ง่อยหัวได้26
ครับ อืม
ง่อยอันทั้งใต้สูตรง่อยหัวได้08
ครับ
07 08 26
สอง
27 26 เออจบ
อ่า ครับ
ค่ะ
ข่อยก็เอาเท่านี้ละเขาก็เขาบ่เขาก็แล้วข่อยบ่นั่น
อ่างวดนี้บ่แม่
จากก็งวดคือเก่านี่ละเพราะว่างวดก่อนก็ได้ทั้ง16
ครับผมอืม
17เด้
ครับ
ข่อยบ่ปล่อยข่อย
ค่ะ
อ่า
ว่ามันบ่เคยขึ้นขาเทิง
ครับโอ
บาดนี้ข่อยปล่อยทั้งใต้ทั้งเทิงข่อยบ่กักไว้นี่
้ ครับผม
นี่ละมีเท่านี้ล่ะค่ะนี่
ครับ
27 26
ครับ
27นี่จะเป็นบน26จะเป็นล่าง
ครับ
ถ้าออกเหมือนเดิม
ค่ะ
07 08นี่ตัวร่องบ่แม่
จ้า
ครับ
อันตัวนี้เนี่ยถ้าออกคือเก่านี่เลขจะออก62ล่าง
ครับ
62ล่าง27บน
ครับผม
ค่ะแม่เพชร
ถ้าตามสูตรเนาะ
ค่ะ
ครับ
เออก็คือนี่แล้วเนี่ย16นี่
ครับ
มันบอก16มันออกอัน
อืม
61อันนี้17มันออกตรงนี่
ครับผม
ค่ะ
นี่ละ
ชุดเด่นนี่เด่นสองร่องศูนย์
เรียน2 ร่อง0
ครับ
เออเทียมันมาเข้า 07นี่เทียมัน้เข้า08ก็ขึ้นไปซื่อๆนี่ละ
โอ ครับแม่ครับอืม
เทียมันเข้ามันบ่เข้ากันแล้ว
อืม
อันบัก16ล่างเลียนมากก็เลยเป็นบัก8
อ่า
8 7ล่างเด้
อ่าครับ
ค่ะ
ตะกี้ก็เด็ด 16ตัวเดียวแม่นบ่
ผม อืม
แม่นค่ะแม่
มันบ่ออกน้ำก้นบ้านก็เลยว่านี่87กับ47นี่
ครับเอาให้แม่เพชรเขียนให้
ตัวหนึ่งจ้ะ
ครับผม
บ่ได้ทันได้ไปออกไปอั่นไสตั้งแต่เป็นมา
<laughs>
เมื่อนั้นไปพุ่นพ่อกันไปเฮ็ด
พ่อกันอยู่
เออ
วัดปู40เนาะแม่เนาะ
ยายนั่นแต่อยากว่าอยากว่าให้เว้าเทั้งเว้าเทั้งเฮ็ดอันเจ้าได้เท่าใดล่ะแม่เพชรข่อยเกียงได้3883บาทบ่ได้เขียน
ครับ <laughs> อ่า
3883กับ13เลข13ข่อยบ่เขียนเอาดอกข่อยสั่งมันบ่ออกข่อยศูนย์ว่าซั่นออกข่อยก็บ่เอาเงินมันออก83แล้วล่ะซื้อ38 บาท
ครับ
ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์เจ้าก็ซื้อตัวเก่านี่เด้อบาทเจ้าก็13แล้วสักสิ เด่น27ตัวบักใหญ่เลย
ค่ะเอาใหญ่ๆเลยแม่
ครับ
27นี่ แต่ว่าข่อยเฮ็ดไว้ข่อยเฮ็ดใส่ไว้ตามสูตรของมันนี่227เด้
ค่ะ
ครับ
คันออกคือเก่ามันจะออก 227สำหรับสูตรของข่อยเด้
ครับ เดี๋ยวจังให้แม่เขียนชุด3ตัวให้น้ำครับ
นี่เด้ข่อยเขียนไว้แล้วนี่
อ่าโอ้ครับผม
227 27 26นี่สุดเด็ด
2 7 2 6
จ้ะสุดเด่นนี่สุดเด่นนี่
ครับ ชุดเด่นเขียนไว้น้ำเลยไหมอ้าวเขียนไว้แล้วเด่น
มีสองตัว สุดเด่นนี่เด้เด่น
ค่ะ
ครับ
รองบาทนี่รอง
รอง ครับ
รอง07 07 08
ครับ
อันงวดก่อนเป็น97 98ข่อยก็ปล่อยเปี้ยงไปดังว่าสั่นบาทอัน16
ครับ
17ข่อยบ่ปล่อยเลยเอ
<laughs> เอาแม่
อออกมาคนละที
ตัววิ่งครับวิ่ง
ได้ล่ม วิ่งสอง
อ่า
วิ่งพอเป็นวิ่งสองสิแมนบ่
อ่าเด่นที่สองว่ะแม่
มันก็ต้อง กระเด็นที่สองนี่แหล้วเด่นที่สอง
เด่นที่สองนะเพราะว่า 27 26
นี่เออเออเอาเด่นสองนี่ละ
ครับผม
เด่นสอง เด่นสองร่องเจ็ดเป็นหยังฮะ เด่นสอง
รองศูนย์นะครับเนาะเอาสามตัวน้ำนะแม่ตัวที่แม่ฟันตัวเน้นๆเนี่ยครับผม
สามตัว นี่เด้นี่
ครับ
เด่นสามตัวนี่ สามตัวนี่
ครับ
227
227ใช่ไหม ครับ
เด่น227ก็072
ครับ072
072
ครับ
มีแต่ตัวมักบานนี้อันตัวนี้ก็มักตัวนี้ก็725
อืม
572ก็มักเฮ็ดจังไดล่ะเขียนใส่อยู่บ่
ครับผม ร่องมาแม่
นี่มันร่องนี่มันเป็นตัวร่องข่อยได้นี่ตัวเด่นของข่อย227นี่
อ่า ครับ
ก็072 นี่
เขียนตัวร่องไว้กันเลยแม่ครับผมผู้เพิ่นมักตัวร่องนะแม่เนาะ
รอง ว้ายมันเข้ากระแลบแก็บเลย725เลขดังคัก
แต่725นี่เลขดังครับแม่
ๆเอ้ย ข่อยเฮ็ดไว้แต่ก่อนบ้านเขาพุ่นเด้ล่ะข่อยก็เบิ่งคลิปนั่นคลิปนี้เอา
เออ ครับ
สมมาคือตรงคือของอีสานแท้น้อว่าซั่นดอก
อ่าคือมาตรงกันแท้ที่ครับ
คือมาตรงกันแท้น้อว่าซั่น
เอาเอาแม่เพชรอย่าลืมใส่โลโก้แม่เพชรน้ำครับผม
โลโก้ที่อันตัวนี้นำเนี่ยสูตร8สูตร807ได้นี่
ครับ
308ตัวเดียวนี่
อืมครับผม
ค่ะ
เออก็เอาใส่น้ำเนี่ย
เป็นตัวร่องเนาะแม่เพชรเนาะ
เออร่องนี่
เอาครับ
เกือบมันบ่เข้าขาเทิงนี่เห็นว่าเข้าขาไตนี่308เจ้าสิว่าจังใดนี่
อ่า ครับเอาแม่เพชรเน้นเน้นคู่ใดตัวใดก็เน้นให้ FC เพิ่นครับนี่ครับ
เออ เอาก็เน้นตัวนี้ละเน้น 27นี่เน้น 27 นี่ค่ะเน้น 27นี่ค่ะ
เน้นให้เพิ่นนำแม่เพชร ครับ อ่านี่
ตามสูตรมันนี่
ครับผม
นี่ 27
27นี่ท่านผู้ชมครับ
นี่ค่ะ
โอ้
สำหรับแม่เพชรเด้อ
ครับ นี่ครับ ให้เน้นๆ
คู่นี่
ฟันคู่เดียวเลยบ่แม่เพชรเนี่ย
เออ
ย้ำให้ฟันคู่เดียวเลย
แต่ว่ามันมักเป็นออกตัวกลับจ้ะ มันจะมักเป็นตัว 72 สินะ
กะกัน
แต่ว่าเฮาเก่งมามันจะเป็น 27
ครับ
เที่ยวก่อนเก่งหม่องนี่มันอยู่ 17
ครับ
บาดนี้มันเป็น 27
กลับไปนำเนาะแม่เพชรเนาะ
ก็กลับเอาโลดจ้ะ ก็ต้องกลับ
แม่อย่าลืมโลโก้แม่
โลโก้แม่เพชรนั่นบ่
แม่นครับผม
โอ้ย
เจ้าจะบ่รู้ว่าเป็นของไผ
โอ้ เขาเบิ่งตัวหนังสือเขาก็รู้แล้ว
ตัวหนังสือใหญ่ๆ งามๆ เนี่ยของแม่เพชรเนี่ย ครับ
อย่าพอๆ เนาะ
จะไปไสก็แม่ จะไปพุ้นบ่
บ่รู้จ้ะ
เมื่อพ่อว่าบ้านก็ได้แม่
จ้ะ เอาไป
ครับผม
บอกคือเก่าในกะไข่
ครับ ก็เน้นนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า ครับ เน้น เน้น
แม่เพชรเน้นที่ 27
27
คู่เดียวครับ แต่แม่เพชรย้ำว่ากะกลับไปนำเด้อครับ
มื้อนี้ก็มีได้ล่ะ 71 51 70 52 มันก็มีได้
ครับ แต่ว่า
เจ้าว่าเอานิดหน่อยก็เลยเอาซ้ำนี่
ครับผม ฟันให้เน้นๆ เลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผม ครับ เด่น 27 26 ครับ จ้า ท่านผู้ชมครับ รอง 07 08 แต่ว่าชุดล่างแม่ว่า 87 47 กันติดไว้นำเด้อครับผม
นี่ตัวหนึ่ง 62 ล่าง
62 ครับ ชุดนี้อาจมาบนล่างแม่นบ่แม่เพชร
จ้า
ครับผม
อีกสูตรหนึ่งกับ 91 อยู่เด้
ครับ
เพราะว่ามันเป็นอัน คือจะมันออก 09 แล้วก็มา 06 นี่
ครับ
เออ นี่ครับ บาดนี้ก็ 61 เป็น 91 ก็ได้ 91 ล่างก็ได้
ครับ แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ
มันสิ
หลายตัว แม่เพชร
เขียนมา เน้น มันหลายตัว
ฟันแหละครับ โค้งสุดท้ายครับ
จัก
ครับผม
มันสิหลาย
27 72 นี่บนเล่นบ่แม่เพชร
จ้า ถ้าคือเก่ามันเป็นบน มันก็บ่เคยเป็นล่าง
แต่ว่า 26 นี่อาจเป็นล่าง
26 นี่มันก็เป็นล่างนั่นแหล้ว คันคือเก่า
ครับผม
อันนี้ที่เฮ็ดนี่มันคือเก่า ถ้าสูตรมันออกคือเก่า
ครับผม
คือจะว่าอันเขาเจ้าเฮ็ดจังไดจังได๋ 919 นั่น เออ งวดรุ่น
ค่ะแม่
แคปหน้าจอครับ ท่านผู้ชมครับ จ้า นี่ครับ แม่เพชรเน้นละครับผม ชุดเด่นครับ 27 26 ครับ เน้นตัวเดียว 27 แม่เพชรว่ากลับไปนำเด้อครับ 72 ครับ ท่านใดชอบ 26 นะครับเนาะ ครับ กลับไปนำตัวรอง 07 08 ท่านผู้ชมครับ ล่างแม่เพชรมีชุดล่างครับ 87 47 สองคู่
เฮ็ด ครับ ฮอดเฮ็ดเลขรางวัลที่หนึ่งตัวไว้
เอาครับ ชุดเด่นครับ
เด่น เบิ่งก็เฮ็ดรางวัลที่หนึ่ง
เด่น ไว้ 2 เด่น 2 รอง 0 ครับ ชุด 3 ตัว 3 ตัวเน้น 227 072 3 ตัวรอง 725 572 308 ท่านผู้ชมครับ ครับ ฝากไว้ที่เก่าท่านผู้ชมครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สูตรเก่า
นะครับผม
เห็น
เงินไหลนองทองไหลเข้าคือเก่าคลิปนี้ขอบคุณแม่เพชรครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
ครับ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชมครับ นะครับเนาะ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัส